เราทุกคลิปให้กดติดตามที่ปุ่มนี้ดังรูป รวมไปถึงให้กดรูปกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปบทสวดมนต์
ผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมานะชาลิติโยมรวยเอาสาธุมาโยมผู้หญิงมา จิตตังติยังมะมาผู้คนไหลมา
ในคลิปบทสวดมนต์นี้ ขอท่านทั้งหลายให้กดไลค์ที่ปุ่มนี้
เข้าของไหลมาเงินทองไหลมานะชาลิติโยมรวยเอาสาธุมาตัวเล็ก
และให้ท่าน แค่
มาไหว้ไข่ที่ที่วัดนิเทศนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมา เราโชคดีนะฮะแล้วก็ได้มาแสนกว่าบาทนะ วันนี้ก็เลยพร้อมครอบครัวก็เลยพาพากันมามาไหว้แก้บนด้วย แล้วก็เช่าวัตถุ มงคลเพิ่มนะครับ ก็มานะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับช่วยๆกันมามามาที่วัดนิเทศนะครับ ความเชื่อของเรานะครับ จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ คนเรา เชื่อว่าสิ่งไหนเป็นไปได้ก็จะเป็นไปได้นะครับผมครับขอบคุณครับ
มาแก้บนค่ะ มางวดที่แล้วมากราบไหว้พระอาจารย์แล้วก็กราบไหว้ไอ้ไข่ก็จุดธูปได้ ตัวเลขไปแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคค่ะ ก็ถูก ได้มาได้มาหลายหมื่นอยู่ค่ะ แล้วก็เดินทางมาแก้บนก็นำไก่มาถวายแล้วก็ประทัดหนึ่งพันนัดค่ะ
แล้ววันนี้มีเลขมงคลไหมครับ
ก็ มีนี่ค่ะ
อืม ที่
ยึดคติธรรมว่า
ไอ้ไข่นะคะ มีวัตถุมงคลของไข่มีหลายรูปแบบนะคะ เช่น อันนี้นะคะ รูปไข่นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มีวัตถุมงคลหลายแบบนะคะ อย่างนี้เป็นยันของ เอ่อทวีเอ่อมหาเศรษฐีทวีทรัพย์นะคะ รุ่นเล็กนะคะ มีทั้งเล็กและใหญ่นะคะ ขนาดเล็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ขนาดใหญ่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีแหวนนะคะ แหวนประจำวันนะคะ ของไข่เหมือนกันนะคะ มีหลายมีหลายวันนะคะค่ะ มีหลายรูปแบบค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วเรายังมี วัตถุมงคลรูปไข่นี่อีกนะคะนี่จะเป็นรูปหล่อนะคะ
บอกไหนรอรวมเลยรอรวมแถวเดียวเลยเขามา
อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
แม่จะถอยมาถอยออกมาเลย
แล้วก็
อยู่ไหนตะแลมอยู่ไหน
เรายังมี
อ๋อ
ล็อกเก็ตของ นโมนะคะนโมนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะ วัตถุมงคลของไข่ที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะคะ มีอีกหลายหลายอย่างนะคะ
ลุงลุง
ขอเชิญชวน
ถ่ายรูปแล้วไปลงในโทรศัพท์ไอ้ถ่ายแม่นี่
ท่าน ที่มา ไหว้ไข่นะคะเชิญชมวัตถุมงคลได้นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะคะ
เอาที่ไทยมาพูดไง ตลกใต้พี่โหน่ง มาดิแล้วรอบอกสมอดิ อะไรไม่รู้จัก
ขอโชคขอลาภได้นะคะ
มามาหาผม
ขอเงินขอ การทำมาค้าขายก็ได้ อันนี้ค่ะค่ะ
ใช่หัว
มีหลายอย่างนะคะ มีหลายแบบนะคะขอให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ทำในวันนี้ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร สงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตอยู่ณวัดนิเทศแห่งนี้ที่ญาติโยมได้มาถวายสังฆทานใน